ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากคราวที่แล้วนะครับ ทางมุมขวาบนของผมเนี่ย มันก็ยัง ขึ้นติดตาตึงใจ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราพ่ายแพ้มันไปนะครับ ดังนั้นนับจากนี้
Quest has been added.
ผมจะพยายามเล่นให้มันเป็นในส่วนของศัตรูที่จะมารับฝีมือเราได้นะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมจะลองลุยกับคนที่ ผมเองก็ไม่ได้ลุยมานานแล้วจริงๆแล้วเราควรจะคุย เอาไปลุยกับเขานะครับ นั่นก็คือ อ้าวอยู่ไหนอะ อยู่ไหน อยู่นี่เหรอ
Here the support surveys.
อ๋อโอเค อันนี้มา ชิวๆกับ Gold rathian กันเถอะครับ มา ชิลมาก เอาสองพี่น้องไปเติม พลัง
Good luck to you all.
เราจะต้องรับฝีมือเจอกับมอนสเตอร์ที่โหดๆแล้วเดี๋ยวผมจะไปแอบเล่นตัวแอฟริก จนกว่าจะเจอตัวอะไรใหม่ๆ มาทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็ เรามากินข้าวก่อนดีกว่าครับ อ๋อยไม่ได้ครบนะครับ
All right, let's go.
สำหรับ rathian Gold rathian ก็ยังไงก็ต้องแพ้ อะไรนะ มังกรอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเอาเพิ่ม ออกไปทำไม โอเค โอเค อ้าวหมด ขออนุญาตนะครับ ครับซะหน่อย ไม่มีครับทีละเยอะๆไหมเนี่ยอ๋อมีนี่นะ90เลยเหรอ โอเค น่าจะพอแล้วครับ โอเค เรียบร้อยดับป่ามังกรเรียบร้อยทุกอย่างพร้อมครับ ไปกันเลยดิ โอเค เป็นด่านธรรมดานะครับ
This really gets my blood pumping.
Nervous. I can't deny it.
เดี๋ยวผมขอ
All right, Minoto.
ปรับ เสียงหูฟังของผมลงหน่อยดีกว่า
Our role today is to offer support, okay?
ดังไปนิดหนึ่ง
Okay,
โอเค
I'll put my heart and soul into helping our group succeed.
ว้าย ของก็ไม่ค่อยมีให้ครับ เราไปเก็บของก่อนฮึบ ผมต้องรับฝีมือเพื่อที่ว่าจะต้องไปแก้มือ กับไอ้เจ้ามาเซโน่ตัวนั้นใหม่
Well then. Really?
โอเค
All right! Let's go! Sure.
ไปไหนดี ตรงนี้ดีกว่าครับ โอ้ย เดี๋ยว ลืมปุ่มหรือเปล่า โอ้ มัดเดอร์นะครับ ตีเข้าไป ไม่ค่อยเจอเลยครับเดี๋ยว
What do we have here?
มันต้องมีสิ ต้องมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า
It must be worth something.
Not a bad find.
อ๋อ นี่ไง ตรงไหนเอ่ย แล้วก็
Just thinking about Bunny Dango lifts my spirits.
อันนู้นนะครับ ผมจะไม่ผิดจะมีฝั่งนี้เยอะแยะ โอเค จำถูกแล้ว ขึ้นไปหนึ่ง ขอหน่อยเถอะ
Don't make me tell me Noto.
เดี๋ยวพุ่งขวางทาง เอ้ย แล้วก็ ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ข้างบนก็มีครับ อึ๊บ รอก่อน รอก่อน เลเทียรอก่อน ใจเย็น
Oh, lovely.
Looks expensive to me.
ตรงนี้ก็ปีนได้เหรอ แล้วก็ข้างบนก็ปีนได้เหรอ เอ๋ เหมือนจะปีนได้เลยนะครับ แต่ว่าเราไม่มีเวลามาเล่นแบบนี้นะ เราคิดว่าพลังน่าจะพอแล้วครับ ไปลุยเลยดีกว่า อ้าว พอยซันนะครับ เตรียมไว้เลย แล้วก็ของทางไหนทีนี้ โอเค นี่ปุ๊บ
More experience will only make me stronger.
แล้วก็เจอแล้วครับผม เฮ้ย ตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงหรือเปล่า
There it is!
โอ้ ไกลแล้วนะ อะไรจ๊ะ โอ้ย ขาวิ่งครับ ขอหัวหนึ่งทีเลย โป๊ะโป๊ะ โป๊ะ นี่นี่โอ้ยอะไรเนี่ยโดนอะไรเนี่ย โดนอะไรครับ
Got time to heal up?
อ๋อวางผิดวางถูก
Love you, buddy.
อ๋อ วางผิดวางถูกครับงงแล้วเพราะว่ายังงงแบบนี้อยู่เนี่ยแหละก็เลยแพ้เขาอะ เอ้า <laughs> ใครทำคุณล่วงเนี่ย เอ้าพลาดไปนิดนึงครับ แต่นี่จะไม่พลาดแน่นอน นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ โอ้โกรธแล้วครับผม มันก็ต้องโกรธอยู่แล้วมันจะไปเหลืออะไรล่ะ อ้าวหนีเหรออ๋อสู้กันนะครับ สู้ใครสู้ใคร เอาใครกับใครเนี่ย
Mount the monster and show me what
เอา โกเลเทียนทำไมคุณเสียท่างั้นนะครับ ชนเลยครับชนเลยครับ
You're
Now!
Wear it down.
Didn't even stand a chance.
You're quite good at this.
มาแล้วฮะ
Let's go for a ride.
ไม่ฮะล่วงไหม
Monster, you mean business? It's all yours.
ไม่ล่วงเหรอไม่ล่วงเหรอ
No holding back.
ไม่ล่วงใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โดนอีกทีไม่เป็นไรไม่เจ็บเท่าไหร่โอ้โหโดนกี่ทีวะเนี่ย นี่นะนี่จ้าสองทีจ้า หลบดีวะนี่ครับผม มันจะไปสู้ผมได้ไง โชว์ โชว์ นอกจากนั้น ของตกเติมแล้วนะ นี่จ้านี่จ้า ขอชาร์จหนึ่งทีเต็มๆเถอะ ขอบคุณครับอ๋อโรสโกะเอง โอ้โห โอ้โห โอ้ยค่าซัมเมอร์ซอครับ เฮ้ยผมว่าเกาะผมหนามากเกินไปละ ไอ้ตัวนี้คือ ไม่ใช่คู่มือเลยอ่ะ นี่จ้ะโดนน้ำไปจ้ะ ไม่ให้คู่มือแต่ก็จะตายเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
Much appreciated.
โอเค เหนื่อยเนี่ย อะไรทำอะไรทำอะไรเพื่อเราทำอะไรเพื่อเรามันต้องเหนื่อยอยู่แล้ว มันจะเหนื่อยง่ายนิดนึงนะติดน้ำอ่ะ เฮ้ย
I think we got angry is an
เอ้าขอบคุณครับใครจัดการให้วะ ใครไม่รู้แต่ที่รู้
Meet Mr. West.
มันต้องโดนนิดนึงโอเค นิดนึงก็ยังดีครับ ระหว่างนี้ก็เก็บไปก่อน กินข้าวด้วย โอเค โอ้โหสบายครับสู้สบายเพราะว่าเกาะนานมาก เอ้าทำแมว ทำแมวผมอะทำเอา ทำแมวผมอะทำแมว เออให้มันรู้บ้าง ทำแมวผมเหรอ โอ้ยแรงเก่งอะวะ อ่ะการอยู่เดี๋ยวก่อน โอ้โห เกือบไม่อยู่ฮะ เกือบไม่อยู่ฮะอ่ะโดนอีกแล้วฮะ โอเค ผมว่าต้องเติมพลังบ้างแหละโอเค หมด โอ้โดนอีกแล้ว นี่เลยมันต้อง
Be careful!
อะไรครับอะไรครับ ก็แค่หลบแค่นั้นเองโอ้ หลบดิหลบดิ ไปไหนอะ มันก็น่าจะหนีแล้วครับ รู้สึกว่าโจมตีได้น้อยนะครับ ทำไมผมถึงขยับไม่ได้ดั่งใจนะ ดูโกรธอยู่นะฮะดูโกรธนะคุณ โอ้โหท่านี้มัน ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเฮ้ย โยนตัวอะไรก็ไม่รู้ เก้งเก้งเปล่า เกาะมันหนาเกินไปแล้วโทษทีนะ โทษทีนะจ๊ะ นี่ไง เต็มเต็มแล้วนะ โอ้ย นี่ไง โลโลพอดี
Super irritated.
ตูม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 โดนไปนิดนึง โอ้ยโดนอ่ะ
You're going to get attacked! You're gonna be fine.
โอ้โห
It's a bunch.
เติมพลังทันทีครับ
Much appreciated.
นี่ครับ เอา
Off you go.
การพอดีการพอดี นี่จ้านี่จ้าได้แล้ว bat cover เอ้ย อะไรนะ ค้างคาวไว้ฮีลนะครับ ฮีลใจนะครับผม มาเลย มาเป็นเครื่องไอ้นี่หน่อยสิ มาเป็นเครื่องฮิวใจหน่อยสิ วาย โอ้โหแมวผมโดนเต็มๆตลอดเวลาเลย นี่ หยุดทำ แมวผมสักที โอ้ย เอาแมวเอาหมด เวกูฟู โอ้โห จะบ้าตายเนี่ย ทำไมถึงไม่ยอมให้ผม ใช้ท่าใหญ่ ง่ายๆไม่โดนอีก เดี๋ยวเชื่อจริงครับสะบัดหางแล้ว
Please keep things under control here.
กันแล้วนะ กันไม่ทัน กันไม่ทันเหรอ โอ้โหสองที มึนเลยครับ ขอบคุณครับ
This should give us
มาแล้วมาแล้ว อ้าวนี่มีคนมาขยับมาไอ้นี่ให้นะครับผม ชาร์จก่อน อ๋อล้มล้ม
Don't waste this opportunity!
ชาร์จหนึ่งที ขอบคุณครับ ฟันแบบมองแล้วไม่เห็นแล้วเนี่ย
Me,
ไม่รู้แล้วว่ะ
and again.
มันถึงเวลาต้องใส่แล้วไม่รู้อะไรคืออะไรครับผม ไปดิไปดิ กระโดดไปดิ ยังไงเล่า มันทำไม ด่ามันเหมือน ไม่ค่อยไอ้นี่เลยนะฮะ มันก็เกินไปว้าย แดงพอดี ขอหนึ่งทีเถอะบอกว่าไม่ได้อีก ไม่ให้กันอีก นี่ไง บินอยู่ ลงมาพอดี ลงมาให้เจ็บใจพอดีทำไมเนี่ย
I'm overflowing with energy. I owe you one.
ชาร์จหนึ่งทีเข้า โอ้โห นี่
You need to recover.
ถ้าเกาะไม่แข็งนะ
You should take this.
ขอบคุณครับ
Thanks a bunch. I needed
นี่จ้ะ มันไม่โดนอีกแล้วว่า วันนี้ผมเป็นอะไรเนี่ยกาดไม่ค่อยโดนเลยครับ นี่ไง หนึ่ง สอง มันแข็งนักแข็งนักใช่ไหมแข็งนักใช่ไหม
Angry is an understatement.
No more playing nice, huh?
นี่จ้า อ๋อผมกันแล้วนะ กันไม่อยู่อะท่านี้
Heal up when you can!
อือหือการจะแตก ผมขอเถอะ หนึ่งครั้งเนี่ย ได้ไหมก็ได้นะแต่
Here we go!
เติมพลังหน่อยสิเอ้ย คงต้องเติมเองบ้างครับ
We have to go after it.
โอเค เรา โจมตีได้เยอะนิดนึงนะครับ ต้องเอาสัญชาตญาณนักล่ากลับมาให้ได้ครับ
Proper care.
โอ้ย เจอกับตัวใหญ่ชิบหายครับตัวใหญ่ชิบหายครับ โอ้โหใครกับใครเนี่ย
Hurry up and hop on! If you want to ride it now.
ใครกับใครล่ะเนี่ย แต่ไม่รู้ล่ะขึ้นมาแล้วเว้ย
Looking at you!
นี่ไงชนนะครับจริงๆแล้วควรจะชนนี่ก่อนแต่ก็ช่างหัวมาเถอะ
Impressive riding skills.
เออมา แพ้ทุกตัวหรือเปล่า
Do your best to wear it down.
อ๋อทำอะไรอะเออนี่แหละนี่แหละ ผมจะมาขู่อะไรผม จะมาขู่อะไรผม ตุ้ม ระเบิดแน่นอน เห็นก็ มีหลุดเลยใช่ไหม ดูไม่ค่อยโจมตีเลยเว้ย
Don't waste this opportunity! Bye-bye! I've never seen a more skilled rider.
โอ้ยอะไรอะ หายไปไหนอะ โอ้หลุดมานี่ครับ ฉากช่วยไว้นะ ไม่งั้นแล้วก็ได้เรื่องได้เรื่องบอกเลย โดนพิษอีกแล้ว
Just heal up so you can get back to fighting fit.
โอ้โห จะไม่โดนนะโทษทีเลย นี่จ้านี่จ้านี่จ้า ตุ้ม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 เราโดนเองครับ
You're gonna be fine.
ไอ้บ้าเอ้ ย
I needed that.
มันต้องยิงสองครั้งเลยเหรอ ฮะ เออยิงไป ยิงได้ยิงไป ปุ้ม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  ช้าดิ ช้าดิ มันก็ต้องหลบบ้างเปล่า เออ เก่งก็ไม่เป็นไรเว้ย เก่งก็ยังดี อยู่ช่วงตรงเนินนี่มันดูยากจริงครับ นี่ไง เต็มเต็มครับ แต่มันเก้งๆก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่หรอก ผมรู้อยู่แล้ว ผมก็เลย ปักหลักอยู่ตรงนี้ไง โดนอะไรวะโดนอะไรวะ นี่ไงเรา หาขาไหมเรา มันจะไปเหลือเหรอ ขาปะครับขาแล้วใช่ไหม แข็งแค่ไหนก็ขาดต้องมา ขาเปล่าวะเนี่ย อ๋อขาขาดโอเค ขอที ขอทีเถอะ นี่ไง นี่ไงล่วงไปดิล่วงไปดิ ทำเป็นล่วงทำเป็นไม่สนใจใช่ไหม กำลัง แค้นตาที่แล้ว ตาที่แล้ว ยังไม่ยอมตายอีกยังไม่ยอมตายอีกยังไม่ยอมอีก ไปไหนหนีไปไหน ยังไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ลองช้าก่อน โอ้กระเด็น โอ้กระเด็นอาหารสั้นแล้วยังจะมาอย่างนี้ได้อีกเหรอ จะตายกันตรง ทางลาดแบบนี้ก็เอาวะ เอาวะ ตายไหมไม่ตายอีก เออ
We did it? What did you think of my hunting today, Hinawa?
บอกแล้วตัวใหญ่จริงครับแล้วจะไซส์
I thought you were amazing. You make me proud to be your sister.
ตัวอะไร เทียนจบไปแล้วครับ20เกือบ20 นาที
In fact, both of you were amazing. You've inspired me to work harder.
Hunter Instinct เริ่มกลับมาแล้วครับผม
<laughs> I don't mind some downtime.
ก็ มีตรงนี้
Carve, carve, carve.
น่าจะเป็น Nash โอ้ อะไรเนี่ยเซอร์สไปครับ ไม่รู้จักมาก่อน
Let's make haste!
มี
Good job, buddy.
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Gold rathian นะครับ
Piece of cake.
ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าจะใช้เวลานานกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ก็กลับมาได้ครับ ซัดรัวๆได้ โอเค ของไม่ต้องดูเนาะ แรงเพิ่มไหมครับ เป็น 258 แต่ว่า Master Rank ยัง 66 นี่ห่างไกลเลยครับ โอเค จบไปแล้วครับ มีแมวที่ส่งไปหาของกลับมาด้วยนะ เห็นได้อะไรมั่ง ชาร์จคอเทคชาร์จ อันนี้ได้แต่เอาสครับ โอเค ไปต่อเลย อาร์ทิดอร์ นี่ดีกว่า โอเค ให้ Apple ไปสักหนึ่งที สู้ๆ แล้วก็ของบัดดี้ยังไอ้นี่อยู่นะครับ แต่ว่าก็บาเกตให้เขาสักหน่อย โอเค ของเลเทียนเหรอ ไม่รู้จะได้ป่ะนะครับ แต่คิดว่าคงไม่ได้ง่ายๆหรอก
Let's get you fixed up then, shall we?
Gold rathian นะครับ Go แค่ตรงนี้ บอกแล้วยังไม่ได้หรอก อีกอันเดียวเองอะ คือเราต้องตีดาบอันนี้ก่อน เตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถมาตรงนี้ได้นะครับ Gold rathian นะครับ แต่ก็เป็น Poison ผมไม่เคยใช้ Poison เลย ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ดังนั้น วันนี้ก็คงจะจบแค่นี้แล้วครับ ผมก็จะหามอนเตอร์ที่ยากๆรับฝีมือไปก่อนในช่วงนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มารับชมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ